สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาหารางวัลนะครับในการแข่งขันนะครับนกเขานะครับซึ่งจะ เกิดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่13 นี้นะครับก็มาหาถ้วยรางวัล นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานครับ หลายคนก็ หวังนะครับก็มีหลาย จังหวัดครับผมโทรเข้ามาถามเรื่อง ว่าอยากจะมาแข่งด้วยนะครับจะมาได้หรือเปล่านะครับคืออย่างนี้ครับผมมันเป็นครั้งแรก นะครับผมก็เลยอยากจะ ทดลองจัดนะครับเบาๆก่อนนะครับก็คือจัด ในทีมงานตัวเองก่อนนะครับหาปัญหาว่ามันจะมี ปัญหาหรือเปล่านะครับมี เป็นยังไงบ้างสถานที่นะครับเราจะต้อนรับหรือได้หรือเปล่าถ้าเกิดมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับก็เลย ครั้งแรกก็ถือว่าขอจัดทดลองก่อนนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับอาจจะเป็น จัดงานใหญ่นะครับพี่น้องทั่วเลยนะครับมาสมัครได้นะครับวันนี้ก็ ครั้งนี้ก็เอาไว้นะครับประมาณนี้ก่อนทดสอบประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับขออนุญาตนะครับไป หาของรางวัล สักหน่อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม รางวัลนะครับผม <laughs> ครั้งแรกเลยอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะ ไม่ตรงกับงานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะเป็นรูปนกนะครับอาจจะ หาถ้วยรางวัลที่มันดูแล้วมันเป็น รู้เลยว่าเป็นการแข่งนกนะครับก็ต้อง ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับผม ถึงได้บอกว่าครั้งแรกนะครับก็ขอพี่น้องไปก่อนนะครับที่อยากจะมาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุดรอย่างเงี้ยครับก็โทรมานะครับโคราชก็โทรมานะครับว่าอยากจะมาร่วมว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวรอบสองนะครับผมจะแจ้งให้พี่น้องนะครับได้ รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะจัดให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามหาสถานที่รองรับพี่น้องไว้นะครับเอ้า ก็ประมาณนี้นะครับผมหลังจากไป
ไม่เนาะเป็นพวก
ต่อนกมานะครับก็ มาหาทีมงานเลยครับผมเพราะว่า ช่างเล็กนะครับก็ จะทำเมนูนะครับที่จะไป เป็นอาหารกลางวันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับตอนเที่ยง นะครับก็จะเป็นทำเป็นหมูแล้วกันนะครับหมูหันว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าช่างเล็กนี่ทำประจำเวลามีงานเลี้ยงหรืองานชุมนุมอะไรสักอย่างนี่นะครับ ก็จะทำนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเนี่ยครับดูครับโอ้นู่นครับผม สุดยอดสุดยอดของจริงครับเหมือนในภาพที่ถ่ายเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับช่างเล็กสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีค้รับ
นี่คือเมนู
เมนูของไอ้ วันพรุ่งนี้มีการ
วันพรุ่งนี้ทีมงานเรา
แต่ว่าเราต้องหั่นไอ้ไว้ ให้มันสุกประมาณ 75% ถึง 80% ครับยังไม่สุก
อ๋อไม่ให้ครับคือยังไม่สุกพูดง่ายๆแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปให้สุก
พรุ่งนี้ก็ยกเตายกอะไรไปแล้วก็เติมถ่านย่างอีกกินร้อนๆเรื่องน้ำจิ้มน้ำอะไร
แล้วก็เติมฐานย่าง ครับผม ก็คือมีหลายท่านนะครับโทรหาผมว่าอยากจะเข้าร่วมทีมว่าอย่างนั้นบางท่านก็อยู่อุดร
ครับ
บางท่านก็อยู่สารคามนะผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงก็เลยบอกว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองก่อนเนาะช่างเล็กเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าเราไม่ทราบว่าปัญหาหรือว่าอะไรจะตามมาหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยจัดมาก่อน
ทดลอง ครับ
นะครับเผื่อจัดไปแล้วพี่น้องอาจจะแบบว่า
พึงพอใจ
เอ๊ใช่
อยากจะร่วมด้วย
มันอาจจะไม่ ไม่หมายถึงว่าเวลาเผื่อเราจัดเป็นครั้งแรกถ้าท่านมารวมปุ๊บเนี่ยเผื่อมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้เราได้ทดสอบก่อนเนาะ
ทดสอบเราจะได้หา
ว่ามีปัญหามีวิธีแก้ยังไง
มีปัญหามีจุดบอดตรงไหนเรามาแก้ไข
ครับ ครับ
แล้วไอ้แมตช์ต่อไปของปี64แมตช์แรกเราก็ค่อย
มาต่อไปก็คือ ครับ ครับ ค่อยจัดใหญ่เลยทีนี้
เอาตัวนั้นมาปรับปรุง
ปรับปรุง
แล้วก็
นะครับ
เรียกชุดใหญ่มา
ครับ
เรา
ชุดใหญ่มาเลย
ก็ไปหาทำเลที่ให้มันกว้างๆไปอีก
ครับ นี่แหละคือประเด็นแรกคือทำเลนี่แหละอันดับแรกเลยนะครับ
ทำเล
ถ้าเกิดเพราะว่าผมก็เพิ่งคือเราคุยกันนิดเดียวเนาะช่างเล็กเนาะ
ครับ
คุยกันแบบระยะเวลาสั้น
สั้นๆ
นะครับเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดมาจริงๆนี่เราไม่รู้ว่าจะมาเยอะขนาดไหนถ้าเราเปิด
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ใช่
ฉะนั้นแล้วก็ฝาก FC ทุกท่านก็คือเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับ
รอบนี้ขอก่อนขอแบบ
ขอก่อนขอ
ชิมลางดูงานก่อน
ชิมลาง
ถือว่าพวกผมศึกษาดูงานแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับมาดูครับโอ้โห ครับ
อันนี้คือผมเคยทำผมก็เลย
ครับ
อาสาช่วยในทีมกลุ่มเราก่อน
ครับ
หลังจากนั้น แล้วค่อยว่ากันแมตช์ต่อไปค่อยว่ากัน
อะไรก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ถ้าเราเช็คยอดเช็คอะไร
ครับ
FC เราเยอะ
ครับ
เราก็ค่อยเพิ่มตัวเพิ่มอะไร
ครับผมว่าจะ2ตัว3ตัวก็ว่ากันไปตามจำนวนเนาะ
ตัวสามตัว คือให้มันอิ่มมันเต็มแหละมารวมกัน
เนี่ย ครับอย่างเงี้ยก็คือประมาณ20เกือบ30คนนี่ก็คือตัวเท่านี้จะพอไหมอย่างเงี้ยเนาะทั้งเล็กเนาะ
โอเค ครับครับ
เผื่อบางทีเราจัดแล้วเป็นร้อยอย่างงี้ก็โอ้โหเผื่อเป็นร้อยคนอย่างงี้ก็ต้องเพิ่มอีกเราต้อง
ครับ ถ้าเป็นร้อยนี่มันต้องเพิ่ม จำนวน
คูณหารเข้าไปอีก
ตัวคูณหารเข้าไป
ถือว่าเราชิมลางก่อน
ชิมลางใช่
ครับผมครับผม
ครับ
นี่ก็คือวันนี้ก็ผมไปซื้อถ้วยรางวัลมาแล้วนะครับไปซื้อถ้วยรางวัลเพิ่มอีก2นะครับ
แต่ตอนนี้ก็ เตรียมการก็คือล้างทำความสะอาดหมูแล้วก็จะหมัก
ครับครับ
แล้วก็ก่อไฟแล้ว
ครับ
เกิดเป็นถ่านแล้วก็ค่อยย
ครับยกไปใส่เลยทีเดียวก็
กไปใส่แล้วก็หั่น
หันแค่นั้น
ครับแล้วก็นั่ง
นะครับ
พลิกไปเรื่อยๆครับ
ช่างเล็กนี่อีกนิดนึงนะครับนี่นอกจากเล่นนกแล้วก็มีพระนะครับ
ครับ
ดูครับอันนี้หลายท่านคงทราบแล้วแหละว่าเป็นรุ่นไหนนะครับให้ดูให้ดู
รุ่นนี้เป็นรุ่นของพระอาจารย์คุณ
ครับผม
รุ่นโยนสะ
รุ่นโยนสะ
ครับ
ปี2512ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่เพราะว่าได้มาจากมูลของไอ้พ่อตาเป็นคนโคราชสีคิ้ว
ครับผม ครับผม
ครับครับ
เหรียญนี้ท่าน
ก็
หลังจากผมถ่ายเสร็จท่านก็จะถอนให้ผมนะครับเหรียญนี้
เดี๋ยวค่อยว่ากันนั่งกันนานเดี๋ยวจะให้อยู่เห็นบอกว่าชอบหลวงพ่อคูณ
ชอบครับชอบหลวงพ่อคูณนะครับผมถ้าช่างเล็กให้นี่ก็ถือว่า
ครับ
จะไม่ลืมบุญคุณเลย
เดี๋ยว
ขัดไม่ได้เลยถ้าเกิดจะได้นกตัวไหนกับผมนี่คือขัดไม่ได้เลย
<laughs> ใช่จาน <laughs> ตัวหลักเลย
เดี๋ยวแล้ว <laughs> ใส่ตัวหลักมาโอ้ย
ตัวพุตติ้งเลยต้อง
ไม่หรอกนกมันไม่เกินกันหรอกครับช่างเล็ก มันเก่งไม่เกินกันผมว่านะก็คืออยู่ที่ว่าเราใส่ด้วยนั่นแหละ
เออ
เนาะ
นกเก่งไม่เกินกันแต่ว่าวิธีการเลี้ยงแล้วแต่ใครแล้วแต่มันกับวิธีการใส่
ครับ ครับ แล้วก็วิธีการใส่อีก ครับ ครับ
แล้วก็แนวร่วมคือนกป่า
ครับนั่นแหละนั่นแหละสำคัญเลย
นั่นแหละที่สำคัญ
ครับผม
จะเยอะเท่าไหร่มันไม่เหยียบมันก็จำเป็นจะไปโทษนก
ใช่ ครับจะราคาเป็นแสนก็ไม่ได้วันนั้นนะครับไม่ได้
โทษนกต่อไม่ได้
ครับผมถึงไม่ซีเรียสไงเวลาเราได้ไม่ได้ก็คือมันอยู่ที่จังหวะ
ครับมีจัง
นะครับบางท่านนี่ก็คือให้กำลังใจเนาะบางท่านได้6 เดือนไม่ได้ก็มีช่างเล็กไม่ต้องไปซีเรียสครับไม่ต้องไปซีเรียส
ใช่ใช่ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ครับผม ถ้าได้มันจะได้เอง
ได้ออกป่าก็มีความสุขแล้ว
ครับผมนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง
<laughs> ครับ
ครับผมเอ้าเดี๋ยวให้ช่างเล็กได้ทำในก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไป
ครับแล้วเดี๋ยวผมเตรียมการ
หาสิ่งที่แบบว่ามันแก้ข่าวแก้อะไรนะเนาะ
แก้ข่าวแก้อะไรครับ
ครับผมเอ้าเดี๋ยวเจอกันครับผมครับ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 
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกลับ
คลิปผมนี่มันยังไงมันต้องมีนกแหละ <laughs> จะมีแต่หมูแต่ไก่ก็ไม่ได้นะครับ ช่างเล็ก เห็นว่าไปเอาอะไรมาซุ่มนะครับซุ่มมาอีกนี่
ซุ่มมาแต่ยังไม่เอาไปหรอก
นะ โอ
เอาสุดหล่อไปเที่ยว
้ อ๋ออันนี้คือได้มาใหม่ใช่ไหมครับนี่
มาใหม่วันนี้ยังไม่ลงรถเลย
นกที่ไหนครับนี่นก
ไอ จากห้วยยาง
ครับโอ้ครับผม
จากห้วยยางลูกน้องผมนะ
เป็นนกต่อใช่ไหมครับเป็นนกต่อเนาะ
เป็นนกต้อเหรอครับ
ครับผมมาอีกหนึ่งตัว
ออกที่แค่ได้สาม
ออก4 ครั้งได้3นะครับผม โอ้ ผมว่าแล้วมันทำไมมันหมานเนี่ยเส้น แตกหมดง่ามเต็มเลยครับพี่น้อง
ลูกน้องผมมันออกมาสองตัวเนี่ยผมเห็นมันเห็ดไก่มาพร้อมตัวนึงอ่ะใส่รถได้
ครับดูครับ ครับดูครับดูครับเนี่ย เส้นแตกมดง่ามนะครับเต็มเลยนะครับ สวยสวยสวยครับนกได้อายุแล้วนะครับเล่นแป๊บเดียวขึ้นนะครับมาขังไว้ อันนี้ จะเอาไปลองเลยใช่ไหมครับพรุ่งนี้ <laughs> เอาตัวนี้แหละไปลองเลย
ไม่เอาต้องเอาไอ้สุดหล่อไปลองไง
โอ้ต้องเอานกเก่งไปครับผมครับผม
มันก็เก่งเลยอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
เราไปที่เรียกทำไม
ครับ
แค่ได้ออกปากกับไปร่วมในมันก็โอเคแล้วมีความสุขแล้ว
เน โอเคแล้วนะครับร่วมกัน
ความสุขมันหาซื้อไม่ได้แต่เราต้องทำเอา
นะครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับเดี๋ยวจะว่าคลิปผมไม่มีนกอีกเอามีนกแล้วนะครับเนาะ <laughs> มีแล้วหนึ่งตัว
<laughs> นี่ครับ ครับแล้วผมเลย
ครับนู่นก็เต็มอีกครับเปรียบๆอ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป หาอะไรมา แก้เหนื่อยสักหน่อยครับครับก็มีพี่น้องถามเข้ามานะครับว่า เกลียวสปริง ที่ตบพะเนียดครับผม
คันตบ
คันตบนะครับที่ใช้ขดเอาเนาะ
ใช้กด
ใช้ขดเอานี้กี่มิล
กลไก
นะครับ
เป็นกลไกคันตบ
ครับผม
ไอ ใช้2 มิลก็ได้
ใช้2 มิล
ครับ
หรือ
หรือ 1.6 ครับ
1.6 มิลก็ได้ ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ อย่าให้มันเกินไอ้2 มิล
2 มิล ครับ
ขั้นต่ำก็ 1.6 มิล
1.6
ครับแล้วก็ไอ้สปริงไอ้ตัวที่จะทำไอ้โกงไอ้พะเนียดหรือว่าตุ้มพะเนียดนี่เขาจะใช้
ครับ
0.7
อ๋อ
0.7 มิล
ที่สารเป็นกรงเนี่ยเนาะที่สารเป็นกรงครับ
มันมีเบอร์ สารกงพะเนียด ครับ
ครับ
ใช้ที่0 0.7
0.7
ครับ
ครับ
ครับตัวนี้ก็โอเค
ก็สั่งได้เนาะสั่ง
สั่งได้
มันจะมีเฟซชื่ออะไรนะ
เฟซจำไม่ได้ครับจำไม่ได้ลอง
อ๋อเฟซจำไม่ได้เพราะว่า ช่างเล็กก็สั่งมาจากเฟซอีกทีนึง
ในเฟ
ครับผมครับผมนี่ก็คือสรุปแล้วก็ประมาณนี้
ซครับ พิมพ์เข้าในเฟซเลยเดี๋ยวมีเยอะ
ครับ ครับเยอะเลยเนาะครับ
แล้วก็เลือกเอาราคา
ครับนี่คือตอบแล้วนะครับตอบแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ช่างผมก็ลืมบางทีมันลืมถามแล้วแหละแต่ว่ามันลืมนะครับเพราะว่ามันไม่ถนัดเรื่องนี้
ในสายในกลุ่ม นี่ เป็น กลไกคันตบ
ครับ
ใช้ดี
ครับผม
ตัวนี้สปริง ไม่มีล้าคือมันจะ
ครับ แข็งตลอด
แข็งตัวตลอดเวลาเราใช้ไปนานๆก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ สำหรับคนที่ไม่ได้
กลไก
ใช้แบบสปริงที่เป็นแบบเขาทำมาแล้วนี่คือมาขดเอา
ครับ ครับ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถ้วยรางวัลอีกหนึ่งถ้วยนะครับซึ่งผมจัด3รางวัลนะครับเมื่อเช้าผมก็ไปเอามาแล้ว2ครับก็ต้องขอบคุณนะครับอภินันทนาการจากช่างเล็ก
ครับ
นะครับ1ใบนะครับเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะเป็นรูปนกรูปอะไรเนาะถ้าเกิดมีจัดจริงเนาะช่างเล็กเนาะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ฉุ กแล้วหุกฉุกแล้วหุกแต่ว่าต้องทำมันได้
ครับเอาประมาณนี้ก่อน ครับ
เกินกันแล้วมันต้องทำ
ครับมันต้องมีครับไอ้พวกรางวัลที่เป็นอย่างอื่นมันก็พอหาได้อยู่หรอกเนาะแต่อันเนี้ยคือมันสำคัญนะมัน
ครับ ใช่
มีลำดับมีที่มีอะไรอยู่
โอเค
นะครับก็ตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณช่างเล็กครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
พร้อมแล้วครับผม สำหรับ
ฮะ
การย่าง
ผมเอาใส่ก่อนไง
นะครับหมูอันนี้ผมได้จับใช่ไหมตรงนี้ เนาะผมจะจับไว้ให้
จับผม
นะครับนี่โอ้ดูครับ30 กิโลได้ไหมครับช่างวันครับผม
ได้
ได้เนาะนะครับช่างวันมา
ผู้เพิ่นหูน้ำหนักถอยอีก ถอยอีก
สมทบนะครับช่างวันมาสมทบเมื่อกี้ นะครับ เนี่ยครับโอ้ทีมงานครับสุดยอดเนี่ยแหละครับ โอ้ครับมัด ขามัดอะไร
ตัวนี้เอา
เอา
สอดพับเวลาเขาพลิก
ครับ
หมูจะมาตก
คานไว้ก่อน
ฮะ
มัดคานไว้ครับ
นี่เราเอานี่กบแล้วมัดขาพร้อมเชื่อผม
มันสิบ่ดี
ตัวนี้ครับ
โอ้
คดเขา
ครับ
บ่ได้เดี๋ยวเอานี่ทุบให้มันหัก
ย่างไว้ 75% มาอย่างนั้นนะครับ
คดเข้ามาทางนี้ไหม
ใช่
คดเข้ามาทับมัน
มันหัก
ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องครับยังไงก็รอติดตามชมนะครับทีมงานของพวกเรานะครับ ก็ จะสนุกมันฮาขนาดไหนก็ต้องรอชมในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไว้แค่นี้ครับสำหรับที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับผมกับช่างเล็กไปก่อนครับผมช่างเล็กสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ช่างวันครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พะเนียดยังสั่งได้เหมือนเดิมนะครับผม